สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่สิบห้านะฮะ เร็วไวนะแป๊บๆสิบห้านะฮะ เพื่อนครับในวันนี้ดาวพระจันทร์เขาขยับย้ายอยู่นะฮะ ย้ายไปอยู่เขาเรียกอ่อนพลัง โคจรเป็นนิดอ่อนพลังนะครับช่วงนี้คนจะน้อยใจกันโอ้โหแบบ งอแล้วงออีกนะฮะวันสองวันนี้นะฮะ พฤหัสศุกร์ ผมเลยเน้นย้ำ ช่วงนี้ใครมีแฟนเพื่อนมีแฟนใช่ไหม อย่าไปแย่ อย่าไปเล่นเยอะนะฮะคือแบบเราอย่าไป ให้เขาน้อยใจอะเราผมเชื่อว่าเพื่อนพอรู้นะฮะทำยังไงให้แฟนน้อยใจหรือพูดอะไรถ้าแฟนน้อยใจหรือทำยังไงแล้วแฟน งอนแน่น้อยแน่นะฮะคืออย่าไปเล่นนะฮะช่วงนี้พยายามเลี่ยงนะฮะเพราะว่าโอ้โหแต่ถ้าใครแบบอยากง้อแฟนหรือว่าใครอยากแบบเอออยากสนุกสนุกนะฮะอยากง้อเล่นบ้างก็จัดไปนะฮะแต่แนะนำคืออย่าไปเล่นกับอารมณ์เขานะคนช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรแบบ มีปัญหานะฮะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ผมอะไรนะทำไมมันยุ่งๆอย่างนี้นะ โอเคนะคุยกันต่อ แปลกๆเรื่องของอ่าเรื่องแฟนนะฮะช่วงนี้เรื่องน้อยใจไม่พอบางทีตัวเองน้อยใจนะครับบางทีแฟน งอนแฟนแหย่แฟนเออเนี่ยนะครับเนี่ยคือต้องระวังเรื่องอารมณ์นะครับแล้วก็ต่อมาคือเรื่องของป่วยไม่สบาย คนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายดาวพระจันทร์เลขสอง โคจร อยู่ในตำแหน่งมรณะนะฮะในดวงเมืองนะครับฉะนั้น นอกจากเรื่องของอารมณ์น้อยใจน้อยหรืองอนเก่งงอนง่ายแล้วก็ยังมีเรื่องคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับเพื่อนๆคอยดูแลคนในบ้านใกล้ชิดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ บางทีเขาว่าบ้านครอบครัวนะครับมันมันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะฮะในช่วงนี้อาจจะเสียหายพัง หมดอายุไขต้องซ่อมหรือต้องซื้อใหม่พอดีเนี่ยช่วง เนี่ย วันสองวันนะฮะก็จะมี เรื่องที่ต้องใช้เงินเกี่ยวกับบ้านครอบครัวสมาชิกในครอบครัวหรือแม้แต่คนในบ้านป่วยไม่สบายแอดมิดบางคนอาจจะนอนพักที่บ้านหรือข้าวของพังนะครับคือสิ่งที่ มีโอกาสเกิดสูงนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็เรารู้ดวงเพื่อป้องกันและแก้ไขไม่ได้รู้ว่ามันเป็นไปตามนั่นเด้อ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เตือนนะครับ แต่วันนี้ไม่มีไม่มีฤกษ์งามยามดีนะฮะวันนี้ก็เบรกเลิกสักวันนึงนะฮะคือไม่มี แถม มันเป็นฤกษ์ที่เสียด้วยนะ ฉะนั้นจะเป็นการทำการทั่วไปบางคนอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์บางคนอาจจะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ต่างๆเอาไว้เอาไว้วันหลังนะครับเอาไว้วันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแต่ วันนี้เอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งทำอะไรทำอะไรทั่วๆไปชิวๆนิ่มๆสบายๆไปก่อน ต่อมาครับเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ ถ้าจำเป็นต้องใช้นะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลขศูนย์นะครับเราเริ่มที่ศูนย์เลย เลขต่อมาคือเลขสองนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่งอ่า แล้วก็เลขสามนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่งเออศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะฮะ เออพอดีบางทีมันก็เรียงวันนี้ก็มีนะ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะคือเลขเจ็ดนะครับ ต่อมาเรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีแรกคือ สีแดงนะสีต่อมาคือสีเหลือง สีต่อมาคือสีชมพูนะฮะ สีท้ายคือสีเทานะฮะโอเคครับแล้วก็สีที่เลี่ยงหรือไม่ค่อยใช้คือสีม่วงนะครับ แล้วก็ทิศทางซ้ายขวานะครับเผื่อเพื่อนจำเป็นต้องใช้ ทิศทางนะครับในการ คิดหรือตัดสินใจนะครับวันนี้เลือกฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย อะไรซ้ายไว้ก็ดีนะฮะ ส่วนทิศทางนะครับบนล่างนะ ก็เลือกด้านบนนะครับ นี่เลือกด้านบนนะฮะ ผมเคยใช้ฮะในการ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ ก็เลือกแผง อ่าซ้ายใช่ไหมบางทีเราไปวัดอะนะฮะ แล้วหน้าโบสถ์ ก็จะมี พี่ๆคุณแม่คุณพ่อคุณตามีทุกวัยนะหรือน้องๆนะฮะเขา อยู่สองข้างของ ทางเดินลงโบสถ์นะครับ เพียบเลยนะครับบางวัดบางวัดใหญ่ เราก็เลยโอ้ฝั่งซ้ายใช่ไหมอ่าได้เลยครับ เลือกซื้อฝั่งซ้าย แถมเรารู้บนล่างมันมีแผงต้องเปิดแผงใช่ไหมอ่า ก็บนอ่าบนเลยนะฮะนี่ฮะ ไม่ถูกนะฮะไม่ถูก <laughs> ดวงไม่มีนะฮะเห็นไหมมันไม่ได้อยู่ที่ว่า มันถูกโฉลกเรื่องอื่นก็นะฮะอ่าแต่ว่าเรื่องของแบบลอตเตอรี่ดวงชะตาส่วนตัวไม่ค่อยมีนะครับ แต่จริงๆมันมีวันนะเพื่อนรู้ไหมว่า วันเสี่ยงโชคนะฮะเพื่อนเคยเปิดตำราเจอไหม วันไหนเสี่ยงโชคได้วันไหนเสี่ยงโชคไม่ได้มันมีตำรานะฮะแบบนี้เลยนะเออถ้าจะเอาละเอียดนะครับ เดียวโหถ้าจะเอาแบบเป๊ะๆนะฮะโอเคทิศทางซ้ายขวาบนล่างปุ๊บอ่าดูวันอีกนะฮะ บางตำราเขาดูว่าใครให้โชคลาภในวันนั้นๆด้วยครับเพื่อนๆผู้หญิง อายุมากผิวสองสี ผู้ชายอายุน้อย ผอม ผอมเกร็งตำราเขียนนะผอมเกร็งผอมเกร็งเป็นไงผอมแบบ มีกล้ามเนื้อป่ะอะไรเงี้ยนะฮะ คือผอมเกร็งเป็นเพื่อนพอเขาผอมเกร็งเป็นไงครับ ผอมแล้วแกนแกนก็ไม่ใช่นะ เออเพื่อนอธิบายที่นะฮะผอมเกร็ง มีลักษณะแบบไหนที่เอออ่านแล้วเข้าใจเลยโอเคนะ เนี่ยครับบางทีมันต้องดูขนาดนี้นะดูวันเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูบุคคลที่ให้โชคให้ลาภเขาก็ไปซื้อเอา ยังตามตำรานะฮะเออแล้วก็มีถูกนะผมเคยเจอเพื่อนที่เรียนโหราศาสตร์ด้วยกันสมัยก่อนนานแล้วนะฮะ เอาตามตำราเลยถูกนะฮะแต่ในดวงถูกไม่มากเขาก็เลยซื้อแล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวซื้อใบเดียวเอาไว้เช็ค เช็คตำรานะฮะเอาเทสตำราเออถ้าดูละเอียดแบบยิบย่อยจริงๆก็ได้นะฮะแต่เพื่อนผมไม่ค่อย เอ่อเรียกว่าไม่ถนัดทางนี้นะครับ ในเรื่องของ การได้โชคพวกนี้ผม คือ กลัวเคยซื้อหวยแล้วถูกปุ๊บแล้วมันมีเรื่องนะฮะมีเรื่องสูญเสียมีเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็เลยแยงๆกันนะแต่ก็ซื้ออยู่นะกะว่าเออถ้าซื้อได้ก็เอาไปทำบุญ โอเคมาดูต่อนะครับในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าดาวพระจันทร์เขาขยับย้าย ไปอยู่ในตำแหน่งมรณะ เล็งดาว มฤตยูนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ ใครวันสองวันนี้นะครับ ใครที่เป็นเพศหญิงดวงจะอ่อนดวงจะอ่อนพลังนะฮะดาวจันทร์คือเพศหญิงฮะดาวจันทร์คือแม่ดาวจันทร์คือผู้หญิง นั้นใครที่เป็นเพศหญิงนะฮะซึ่งโอ้โหเยอะแยะมากนะครับ เขาว่าดวงอ่อนหรือดวงอ่อนแรงนะไม่ใช่ว่าต้องเกิดเจอเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าเจอเรื่องอะไรไม่ดีฮะเพียงแต่ว่าหนึ่งไปเถียงใครอาจจะเจอคนข่มโอ้ไม่ชอบเลย เถียงกับแฟนแฟนข่มอย่างเลยเลยช่วงนี้อย่าทะเลาะหรือเถียงกับแฟนนะฮะให้ดาวเรามีพลังก่อนแล้วค่อยมา วัดกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออหรือว่าถ้าต้อง ตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะ จะลงทุนดีไม่ลงทุนดี มีคนมาก็ขอกู้ยืมเงิน ดาวจันทร์คือจิตใจฮะโคจรมรณะหรือโคจรอ่อนพลังหรือโคจรเป็นนิดนิดคือน้อยนะฮะใจมันน้อยใจน้อยนิด มันจะขี้สงสาร นั้นใครที่แบบโดนยืมเงินแล้วเจอเรื่องราวคนยืมที่แบบสตอรี่ที่แบบน่าสงสารมากนะฮะ อาจจะจริงก็ได้ หรืออาจจะเฟกเรื่องก็ได้แต่เราจะใจอ่อน เราจะสงสาร เราจะรู้สึกต้องช่วยนะฮะ ถ้าเออ เจอคนดีๆเราก็ช่วยในจังหวะที่เขากำลังเดือดร้อนแต่ถ้าเจอมิจฉาชีพเข้ามา หรือเจอคนที่แบบเฟกข้อมูลเข้ามาเราจะเสียหายในช่วงนี้มันต้องหนักแน่นมั่นคงอย่าเชื่อใครง่ายพยายามทำอะไรให้ มีหลักมีการแล้วก็พยายามอย่าคิด หรือตัดสินใจอะไรปุบปับฉับพลันให้คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนในช่วงวันสองวันนี้ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ หรือใครที่มาชวนลงทุนเนี่ยลงทุนนิดเดียวฮะกำไรเยอะเลยมหาศาลเลยบางทีความใจอ่อนหรือว่า บางทีดาวจันทร์มันทำให้จิตใจความ โลภโกรธหลงมันคลิกกิเลสนะฮะมันจะแรงพอแรงปุ๊บแหม ก็อยากลงทุนน้อยเดียวนะฮะกำไรมหาศาลไปเซ็นไปจ่ายตังอะไรครับมันเสียหายได้นะฮะฉะนั้น มันก็ระมัดระวังวันสองวันนี้ก่อนเด้อ โอเคนะฮะเนี่ยเรารู้ดวงเพื่อ ป้องกันนะฮะเราไม่ได้รู้เพื่อมันต้องเป็นไปตามนั้นถูกไหม โอเคครับขอบคุณ Super Thanks นะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันนะ ขอบคุณเพื่อนที่ มีโอกาสนะฮะจะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะฮะตามสะดวกของเพื่อนนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member เป็นสมาชิกนะฮะ ช่วงนี้คนเริ่มเยอะ รู้สึกชื่นใจ ต้องทำเยอะเลย <laughs> โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณมากดูดวงสองราศีฮะ ราศีตุลครับ พิจิกธนูฮะเลขที่ตุลนะครับ วันนี้กิจกรรมนะฮะภารกิจอะไรที่เราต้องเร่งหรือรีบนะฮะพยายามทำให้ไว เพราะว่ามันจะมีงานทับซ้อนหรืองานด่วนนะครับหรือบางทีมันจะมีการเปลี่ยนแผน วันนี้ตั้งใจทำอะไรเดี๋ยวจะมีบางเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแผนแล้วไปทำอย่างอื่นก่อนนะฮะแต่โดยรวมช่วงนี้จุดเด่นคือวาจา พูดคุยเจรจาต่อรองโอเคสำเร็จ มีดวงอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ถ้าต้องแก้ปัญหาเรื่องสำคัญก็สำเร็จหรือว่ามีใครขอให้เราช่วยเหลือก็สำเร็จ วันนี้เด่นเรื่องของผลลัพธ์นะครับในภารกิจที่เราทำ ฉะนั้นถ้าดาวมาลักษณะแบบนี้มันก็เลยเหมาะกับการ ทำเรื่องสำคัญคิดแก้ปัญหาของตัวเองหรือของคนอื่น หรือแม้แต่จะเร่งงานก็ได้แต่ว่าเตรียมอารมณ์นิดนึงถ้ามันต้องมีการเปลี่ยนแผนระหว่างวัน นะครับก็ อย่าอารมณ์เสียแล้วกันนะฮะต่อมาเรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้ดาวการเงินของเราคือดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งสหชะ อยู่คู่กับดาวประจำตัวของเราคือดาวศุกร์นะครับมันจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการ ออกงานเข้าสังคมหรือนัดหมายนะฮะหรือก็มีดวงเกี่ยวกับ ยานพาหนะนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปเพื่อนครับไม่ใช่แค่วันนี้วันนี้นะครับแต่ว่ามันอยู่ช่วงเวลาแบบเนี้ย มันมีดวงการใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะ ใช้จ่ายเกี่ยวข้องเรื่องการ นัดหมายพรรคพวกเพื่อนฝูงต่างๆนะฮะมันเป็น ช่วงเวลาของการเดินทางหรือการออกงานการใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ย รายจ่ายอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ดีที่มันหมุนได้นะครับแล้วก็มีดวงคนขอความช่วยเหลือนะฮะโอเคก็ไม่น่า ซีเรียส ต่อมาเรื่องของการค้าขายนะฮะหรือว่าใครที่ทำงาน service ต่างๆช่วงนี้ลูกค้ายังมีลุ้นนะฮะแต่ลูกค้าจะ เริ่มแบบมีปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเจอลูกค้าที่ ทำให้เราเหนื่อยๆ อยู่บ้างนะฮะแต่ก็มาอย่างต่อเนื่องหรือมาให้ เราได้ปลื้มหรือภูมิใจนะครับหรืออย่างน้อยก็อุ่นใจในช่วงนี้ได้นะครับ มูลดาวต่อมานะฮะเรื่องของความรักนะครับคนโสดวันนี้วันเด่นนะฮะ โสดที่ชอบหรือคุยกับใครคนมีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสที่จะสนิทกันไว ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ มีกิจกรรมทำด้วยกันหรือมีความสุขหรือว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องสำคัญอะไรก็ตามก็ถือว่าน่าพอใจ ดาวความรักช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะ ดาวความรักช่วงนี้มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือติดต่อคุยอะไรพึ่งพาอาศัยกันได้นะฮะช่วงนี้ดาว อังคารกับดาวศุกร์โคจรสัมพันธ์กันมันหมายถึง มันมีมิตรหรือว่าแฟนเป็นมิตรหรือคนใกล้ตัวพอช่วยเหลือได้นะครับ สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะ หรือว่าอากาศทำให้ป่วย แต่ช่วงนี้อากาศเย็นนี่นะต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่อยู่ในสวห่วงเรื่องอาหารการกินทำให้ป่วยนะครับ ท้องผูกท้องเสียกรดไหลย้อนได้นะครับ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบใครที่เป็นโรคกลุ่มนี้ต้องระวัง เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มจัดเต็มได้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ทำให้เราชื่นใจหรืออย่างน้อย มีเรื่องให้เราได้สบายใจนะฮะถ้ามีปัญหาแป๊บเดียวเดี๋ยวแก้ได้นะครับต่อมาชาวราศีพิจิกจริงๆพิจิกเนี่ย เป็นราศีที่ใจสู้นะและเป็นราศีที่กัดไม่ปล่อยงาน ถ้าได้รับมอบหมายหรือรับผิดชอบหรือว่ารับปากอะไรกับใครแล้วนะฮะพิจิกเป็นคนที่อย่างที่บอกกัดไม่ปล่อย และช่วงนี้งานหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะมันก็จะ กลายเป็นต้องดูแลหรือรับผิดชอบ มันอาจจะไม่ใช่งานที่เยอะไม่ใช่งานที่ใหญ่ไม่ใช่งานที่ยากแต่เป็นงานที่เยอะเออต้องบอกว่า มันมาเป็นระยะระยะนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามเคลียร์ ปัญหาต่างๆหรือจัดการปัญหาต่างๆให้ไวนะครับ ดวงสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ท่านในวัยสวครับกรดไหลย้อนฮะแล้วการปวดหลังคอบ่าไหล่ ระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือคนนะฮะช่วงนี้จะเจอคนที่ทำให้ เราเหนื่อยใจคนที่ทำให้เราแบบหงุดหงิดใจนะฮะฉะนั้นถ้าต้องระมัดระวังก็คือเรื่องคนนะครับ มุมดาวอย่างหนึ่งช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเพื่อนๆรู้เลยนะฮะว่าจากนี้ไปค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอนาคต คืออาจจะต้องซื้ออะไรเผื่อที่ต้องใช้ ซื้อหรือใช้อะไรเพื่อ เหมือนกับของบางอย่างที่จะเป็นต้องใช้ในช่วงปลายเดือนเดือนหน้าเดือนถัดไปอะไรเงี้ยมันจะมีรายจ่ายอะไรเหล่านี้เพิ่มเข้ามาเป็นระยะฉะนั้นเราอาจต้อง เก็บหรือใช้อ่าหรือว่าหมุนในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะข้อดีคือเราสามารถจะหมุนชอบใช้อ่าแล้วก็มีเงินพอที่จะ ชำระหนี้สินหรือพอที่จะหมุนใช้ได้ในการต่างๆนะฮะ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ร้อนในปวดหัวเจ็บคอที่นเวโซครับปวดหลังคอบ่าไหล่กรดไหลย้อนเพื่อนๆเตรียมตัวอย่างนะฮะ ขายค้าขายครับจัดโปรโมชั่นหรือจะหาวิธีกระตุ้นยอดขายมุมดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคาร โคจรอยู่ในตำแหน่งเรื่องของเงินทองอยู่คู่กับดาวศุกร์เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องหมุนแล้วก็ใช้เยอะเป็นพิเศษนะฮะคำว่าหมุนหมายถึงไม่ใช่แต่เราใช้อย่างเดียวมันมีเงินเข้ามาด้วย หรือยังพอเห็นช่องทาง การเงินในการต่างๆ ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่น มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับท่านที่โสดนะฮะ ช่วงนี้โสดเรายังพอคาดหวังหรือพอจะคุยกับคนที่เราชอบได้อยู่นะฮะหรือพอจะ มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ คู่ครองของเราคือดาว ศุกร์นะฮะแล้วตอนนี้ดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวประจำตัวของเราช่วงนี้พึ่งพาพอได้อยู่ มีโอกาสจะ วานให้ช่วยหรือเรื่องสำคัญพอได้อยู่ระบายเรื่องสำคัญพอได้อยู่หรือว่ามีกิจกรรมทำอะไรด้วยกัน ก็ถือว่ายังน่าพอใจอยู่นะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเราจะเห็นการเติบโตเขาไว เราจะเห็นไหวพริบต่างๆนานาเขาเก่งหรืออาจจะมี ข่าวดีๆที่เขากำลังทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จไปอย่างดีนะฮะแล้วก็ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังนอนไม่พอนะครับทำให้ป่วยมาจากการพักผ่อน แล้วก็ป่วยเพราะอาหารการกินทำให้ป่วยฉะนั้นช่วงนี้ระวังท้องผูกท้องเสีย เลือกเมนูที่เราไว้ใจได้ แล้วก็เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใส ใบหน้า สะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะครับต่อมาชาวราศี ธนูฮะ นี่กิจกรรมเรื่องของงานเด่นการแก้ปัญหาได้ อะไรที่ไม่สบายใจอึดอัดหรือว่าเครียดกังวลเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา อะไรที่เราแบบเครียดนะฮะหรือว่าไม่สบายใจให้รู้ว่าเดี๋ยวก็มีทางแก้ทางออกนะฮะวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ได้ดี มุมดาวการทำงานเชิงรุกเด่น ถ้าจะเป็นต้องทำอะไรสำคัญสำคัญ ผมก็มองยาวๆให้นะว่า ภารกิจมันแน่นตลอดนะ เดี๋ยวงานนี้เสร็จงานใหม่ต่องานใหม่กำลัง ทำอยู่อยู่งานใหม่กว่ามาอีกนะฮะมันก็เลยแบบ ทับซ้อนกันนะครับมันไม่ต่อเนื่องนะมันทับซ้อนคือมันต้อง ทำไปพร้อมๆกันตลอดเวลาเลย ก็วางแผนดีๆนะฮะวางแผนในเรื่องการ ทำงานให้ไวหรือวางแผนจำเรียกว่าจัดการเวลานะครับอะไรที่ มันใช้เวลาบางอย่างมันสิ้นเปลืองก็ คัดตัดมา ทำให้งานมันไวขึ้นก็ดีหรือว่า เพิ่มเวลาให้กับงาน บางเรื่องนะครับมันก็จะได้เสร็จไวมันก็ได้ไม่ต้องเครียดนะฮะแล้วก็ ข้อสำคัญคือผลงานถือว่าน่าพอใจนะไม่ว่าจะเป็นลักษณะงานแบบไหน ผลงานเอาตัวรอดได้แหละนะครับแล้วก็ เรื่องเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวมานะฮะค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันก็มานะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าต้องระมัดระวังก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย บางทีมันมี รายจ่ายฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นอะไรเงี้ยมันมาเป็นระยะนะฮะแต่ว่าไม่ใช่มาเยอะ ไม่ใช่แบบโอ้โหก้อนโตนะฮะมันก้อนเล็กๆแต่มันมาหลายก้อนหรือใช้หลายก้อนในช่วงนี้ บางอย่างมันมีอะไรเสริมเพิ่มที่เราจะไม่ต้องใช้ก็เอาหมุนใช้นะฮะ เรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอนะท่านในวัยสวครับกรดไหลย้อนครับอาหารการกินทำให้ป่วย save เรื่องอาหารการกินดีๆนะครับความรัก คนโสดช่วงนี้ดวงเด่นนะครับโสดนี่โหโสดนี่คุยกับใคร คนชอบรู้สึกดีต่อเนื่องหรือคุยแล้วมันมีโอกาสสานความสัมพันธ์ในเรื่องได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นครับ มีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจ อึดอัดเครียดกังวลเดี๋ยวมีทางออกนะฮะฉะนั้นเรื่องของความรักก็ยังถือว่าจับมือกันได้ดี พอจะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือระหว่างกันและกันได้หรือพอจะ ช่วยเหลือกันและกันในบางเรื่องได้นะครับ แต่ผมมองว่าต่างคนต่างจะยุ่งๆหน่อยนะฮะภารกิจเราก็ยุ่งภารกิจเขาก็ยุ่งก็อาจจะต้องหาเวลาในการคุยหรือว่าปรึกษาหรือว่า อาจจะหาเวลาที่จะเจออะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายระยะนี้อย่าลืมบอก อย่าลืมเตือนอย่างนะครับ ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีเหมือนให้เด่นไม่ได้ฮะเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมเอาไว้เน้นๆเลยนะครับแล้วก็ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงดีครับ มีเรื่องให้ชื่นใจบางทีให้โชคลาภหรือบางทีมีไอเดียความคิด ในเรื่องต่างๆเราจะเห็นพัฒนาการการเติบโตในความคิดหรือแนวความคิดต่างๆถือว่าน่าพอใจนะฮะ เราจะเห็นการเติบโตที่ดีนะครับมุมดาวอย่างนะฮะที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้ระวังเรื่องของ เรื่องอารมณ์นะฮะระวังอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงแล้ววาจามันจะแรงฉะนั้นถ้าต้องระวังก็คือวาจา เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับ โชคดีมีความสุขมากนะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ